นวัตกรรมการศึกษามันเป็นอย่างไรกันแน่นะครับ อย่างที่บอกครับ ล่าสุดคณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติกรุงเทพรวมกับอีก 10 จังหวัด เป็นเขตนวัตกรรมการศึกษา แต่เดิมเนี่ยมีอยู่ 8 จังหวัด ใน 8 จังหวัด 1 ใน 8 จังหวัดก็คือจังหวัดระยอง ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเขาก็ดำเนินการเรื่องนวัตกรรมการศึกษา จนมีผลการดำเนินงานที่ชัดเจน จึงจะมายกเป็นตัวอย่างให้กับท่านผู้ชมนี่แหละนะครับ เขาจะตั้งเป็นสถาบันการเรียนรู้ของคนทุกวัย ระยอง Inclusive Learning Academy แนวคิดก็คือเขาบอกว่าโลกเปลี่ยนระยองต้องปรับ เป็นระเบียงการเรียนรู้ตะวันออก นะครับ จังหวัดระยองนี่เป็นหนึ่งในเขตพื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือว่า EEC ฉะเชิงเทราชลบุรี ระยอง เพราะฉะนั้นแน่นอนครับก็จะต้องมีเรื่องของการลงทุนอุตสาหกรรมเป้าหมาย เทคโนโลยีใหม่ๆครับเคลื่อนโดยคนในพื้นที่ นะครับแน่นอนก็ต้องเป็นคนระยองนี่แหละที่จะรู้ภาคประชาสังคมต่างๆ อย่างที่ผมบอกต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ใครจะรักนะครับพื้นที่ของเราชุมชนของเราบ้านของเราได้ดีกว่าคนในพื้นที่ เพื่อการศึกษาอย่างมีความสุขของคนระยอง เรียนรู้ไปมีความสุขไป เพราะนะฮะได้เห็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้เห็นชุมชนที่ยั่งยืน ได้เห็นการรักษาเรื่องสิ่งแวดล้อม ได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามา และเข้าถึงการเรียนรู้ตามอัธยาศัยตรงนี้แหละสำคัญ อย่างที่บอกเป็นสถาบันการเรียนรู้ของคนทุกวัย การที่จะพัฒนาเรื่องของสถาบันการเรียนรู้ของคนทุกวัยของจังหวัดระยองเนี่ยนะครับเขาจะมี keyword สำคัญก็คือ MARCO Marco นะครับต้นแบบผลิตพัฒนาคนรองรับเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนครับ M คือ Man Power นะต้องเสริมพละกำลังให้กับคนก่อน นะครับชุมชนจะก้าวหน้าได้คน <laughs> ก็ต้องได้รับการพัฒนานะครับเรื่องของเศรษฐกิจก็ต้องพัฒนาคนเยาวชนน้องๆในกลุ่มอาชีวะ ให้มีทักษะพร้อมรองรับ EEC อย่างเงี้ย นะครับโดยเฉพาะ 12 อุตสาหกรรมเป้าหมาย การพัฒนาคนรองรับการท่องเที่ยวก็ต้องมีการเสริมเรื่องภาษา Manpower นะครับ Ancestor ต้องรู้ถึงรากเหง้าบรรพบุรุษประวัติศาสตร์ของจังหวัดระยอง รวมถึง Resource นะครับก็ต้องรักในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย เรื่องของชายหาด เรื่องของเกาะเสม็ดชายหาดสีขาวที่สวยงามของจังหวัดระยอง นี่เป็นทรัพยากรที่มีค่า City Planning นะก็ต้องรู้ถึงผังเมืองนะครับโซนนี้เป็นโซนเรื่องของสีเขียว โซนนี้สีส้มเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ และ Occupation เรื่องของอาชีพ อย่างที่บอกนะฮะสถาบันการเรียนรู้ของคนทุกวัยของจังหวัดระยองคำว่าสถาบันเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจัดไปจัดในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัยอะไรนะ เขาจัดเป็นพื้นที่แบบนี้เลยนะครับนี่ท่านดู นี่เป็นนะครับแผนที่ของจังหวัดระยองและจะมีจุดมาร์กต่างๆจุดต่างๆเนี่ยเขาไปศึกษาแล้วนะครับอย่างนี้ฮะพื้นที่การเรียนรู้เรื่องป่าชายเลนนี่ก็มีจุด เข้าไปถึงก็จะดูการอนุรักษ์ป่าชายเลนของจังหวัดระยองสภาพปัญหาด้านป่าชายเลนของจังหวัดระยองนี่ ไปเรียนรู้เลย มีจุดเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ เส้นทางการเดินทัพพระเจ้าตาก ความเป็นมานะครับอย่างที่อำเภอแกลง สุนทรภู่เงี้ยกวีเอกของโลกท่องเที่ยวสร้างสรรค์ นะท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะกิจกรรมต่างๆมากมาย จริงๆท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์อย่างไปร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้กิจกรรมคอนเสิร์ตนี่ก็ใช่หมด คุณภาพชีวิตชุมชนไปดูได้ชุมชนโบราณของเขาเยอะที่แกลงก็มีนะครับถนนยมจินดาก็ใช่ มีครอบคลุม นะทักษะศตวรรษที่ 21 ก็จัดเป็นจุดให้ประชาชนไปเรียนรู้ว่าเนี่ยเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 แล้ว คนเราควรจะมีทักษะด้านไหนบ้างสิ่งสำคัญการเข้าถึง IT การใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการประกอบอาชีพสร้างรายได้อาชีพอุตสาหกรรมก็กำหนดเป็นจุดเลย อาจจะไปเรียนรู้นะครับในพื้นที่ EECI เรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆเรื่องเกษตรสมัยใหม่ อันนี้ผมบอกแต่นี้นะครับระยองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่หลากหลายอุตสาหกรรมนะครับชายหาดท่องเที่ยวรวมถึงเกษตรกรรมรวมถึงการดูแลทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของนวัตกรรมการศึกษานำเสนอข้อมูลเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมพอเห็นภาพนะ